สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับแม็กแม่สินนะครับ เจอกันอยู่ในร่องคลองเลยนะครับ พอดีลองเดินมาหามิมดูนะครับ เจออยู่รังนึงครับ อยู่สวนเขาด้วย ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะครับ ต้องถามเจ้าของก่อนนะครับ เดี๋ยวให้รับชมรังมิมกันเลย นี่นะครับ มิมอยู่ด้านหน้าเลย อยู่ต่ำๆเลยนะครับ รังน่าจะสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องรอถามเจ้าของดูก่อนนะครับว่าเอาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะหากันต่อนะครับ หลังนี้ก็คงต้องปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาดูด้านหน้านี้นะครับ ตามร่องคลองไปคลองที่เรามาหา
นี่นะครับ
มันก็โล่งๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีรังนะครับ ไม่รู้มันไปไหนหมด นี่ครับ อยู่ในร่องคลอง นี่ครับ น่าอยู่มากๆเลย แต่ไม่อยู่นะครับ เจอกันนั้นอยู่ในสวนเขา ถ้าอยู่ข้างนอกก็จัดแล้ว จัดเลย ตัวอ่อนน่าจะสวยอยู่นะครับ เสียดาย ตัวมิมก็เยอะนะครับ แต่ว่าหารังไม่เจอ โอ้นี่น่าจะไป ไม่น่าอยู่ อากาศก็ร้อนครับ ร้อนมากเลย นึกว่าจะเจอผึ้งหลวงสักรังก็ไม่เจอ ไม่รู้ย้ายไปไหนหมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวถ่ายดูอีกครับ เดินมาเจอตรงนี้หนึ่งรังนะครับ น่าเสียดายล้างไปแล้ว เหลือแต่ตัวครับ ตัวยังเกาะรังอยู่เลยนะครับ ยังเดินอยู่เลยนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ น่าเสียดาย มาช้าไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ร้อนแล้วนะครับ เดินมาสักพักหายังไงก็ไม่เจอนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนกันหมด นะครับ ตอนนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเจออะไรที่ไหนก็คอยติดตามรับชมนะครับ ส่วนในรังเมื่อกี้ถ้าเขาให้ตีผมก็จะกลับมาตีนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ให้ผมก็ ขอลาตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม็ก แม่สินด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ คบเพลิงพร้อม ไปขอเขามาแล้วนะครับ สรุปเขาให้ครับ เลยจะมาจัดให้ดูเลยนะครับ มาเดี๋ยวลุ้นกันว่าตัวอ่อนจะเยอะไหม ไฟก็ติดดีทุกคน ตัวอ่อนได้ ขาวสวยเลย ขอเลยนะ ขอเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เอาทีนึง นี่ สวยอ่อน น่ากิน นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สุดยอด